kodung หลังคาโค้งมีจุดสำคัญอะไรบ้าง ไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ วัสดุหลังคาทรงโค้งแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ถ้าเป็นเหล็กบีมก็จะได้ในเรื่องของความสวยงามและการรับน้ำหนัก แต่ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นเหล็กท่อกลมก็จะได้ในเรื่องของราคาที่ย่อมเยาลงมา kodung ตัวอย่างหลังนี้ขนาดหน้ากว้าง สิบสี่ ยาว ยี่สิบสี่ สูง หก เมตรนะครับ ใช้โครงหลังคาเป็นเหล็กท่อแป๊บดัดโค้งนะครับ จุดสำคัญของการใช้วัสดุประเภทนี้ก็คือ ไม่สามารถติดตั้งด้วยระบบคลิปล็อกนะครับ จะต้องยิงสกรูลงบนแผ่นหลังคาเท่านั้น ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกผู้รับเหมานะครับ เราควรเลือกเจ้าที่มีการรับประกันการรั่วซึมอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะครับ เพราะเมื่อถึงหน้าฝนการรั่วซึมก็จะแสดงผลออกมา ซึ่งก็จะยังอยู่ในการการันตีของผู้รับเหมารายนั้นอยู่นะครับ
และสำหรับใครที่มีแผนจะสร้าง kodung สินค้านะครับ สามารถปรึกษาผมได้ฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ เพราะว่าผมเองเป็นโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วน ก็จะมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและแนะนำเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ท่านได้รู้ทันกับผู้รับเหมา และสามารถสร้าง kodung ได้ตรงตามจุดประสงค์ในงบประมาณที่ท่านต้องการ สามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรและ ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยครับ